ครับ
ครับ
วันนี้โหเกมมันเป็นยังไงครับวันนี้เกมเราไปพลาดยกสี่
การเอาไกลมันตัดมีมัน
พลาดครับ
ชุดเปลี่ยนเกมก็คือลูกนับเลยใช่ไหม
ครับ
ยกสองเราเราก็ได้เขาสุดเนี่ยแต่ว่าลูกนั้นกรรมการไม่นับเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นไรครับก็เกมการกีฬาครับ
อืม เราก็ยอมรับว่าเราโดนนับ
ครับ
ต้องแพ้เขาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ตอนยกห้าออกมาเราก็พยายามจะทำเต็มที่นะอาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้นะครับ
แสนครับ
แสนหนึ่ง
โอ้เสียดายด้วย
เสียดายจังหวะจังหวะศอกทีเดียวเลย
โอ้ยางเรามันยางมาก่อนเลยนี่เพชรบ่เป็นแบบนี้ไป
ยังก่อนเดินจังหวะต้องเดินตลอด
อืม
แล้วยกสี่อย่างที่เสี่ยโบ๊ทบอก
นะ
ยกสี่
เนี่ยมันจริง
อย่างที่บอกกับอย่างที่เสี่ยโบ๊ทบอกว่าทำไมเราถึงตัดสินใจถอยตั้งแต่ต้นยกเลยครับ
มันมาเดินมาพอดี
อืม
มันต้องหาจังหวะเดินตัว
เนี่ยเดินมาผลของเห็นยังบ่เป็นมานี่
บินบิน
เดินมาอะไรอย่างว่าเห็นเห็นว่าอะไร
เป็นตอนกรรมการแยกกันซิ่งเดินก่อน
เออ
อืม เสียดายนะพลาดจังหวะเดียวทำเกมจบ แบบนี้
มึงไม่ใช่มวยฝีมือ
ครับ
อย่าลืมงงตัวเองชนะเขาแล้วชนะฝีมือเขานี่เป็นเอาฝีมือทุกไฟเลยไม่ได้ ครับเขารอมึงบู๊ไม่ใช่รอฝีมือ ไฟหน้าไม่ใช่ฝีมือนะ
ครับครับ
เออไฟหน้าไม่ฝีมือนะ
แก้ตัวอะไรไปหน้าตัวดีเลย
ไฟหน้าไงไฟหน้าต่อยไงบอกเลยไฟหน้าต่อยยังไง
เดินเดินต่อยหมัดเตะขา
เออไฟหน้าไงไฟหน้าไง
เดิน
จะหมดแรงไหมไฟหน้า
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไฟหน้าไม่มีหมดแรงนะนะ
ครับ
เออไฟนี้อ่อนนะไฟนี้อ่อนอ่อนไหมอ่อนยวบยวบนะยกสี่ยกห้ายวบป่ะยวบอ่าไม่ได้ไม่ได้
ไปน่าจะเป็นบ้านได้เสร็จ
มันครับมันก็ต่อยได้แพ้ก็ต่อยได้แพ้ก็สนุกดีไปลองหน่อย แต่ว่าลูกนี้เมื่อกี้โดนนับก็ต้องโดนอ่ะมันก็สมควรนับ ถ้าไม่โดนนับรับรองว่าโซเชียลระเบิดเลย
อืม
แล้วโซเชียลระเบิดดีละนับเลยนับไปเลยนับไปเลยครับนับไปเลยไม่เป็นไรไฟหน้าก็ต่อยไปบ้านไล่ นะเออไม่เป็นไร ไฟนี้ซ้อมน้อยไปหน่อย ร่างกายมันยังไม่ค่อยเข้าที่ นะเข้าที่เดี๋ยวไฟหน้าน่าจะดีกว่านี้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ไฟหน้าเพชรบ้านไร่เวทไหนอะ
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบสี่ครับทำได้ โอเคครับ เสียดายมากกว่านี้ผมตั้งใจผมว่าผมเลยทำฟอร์มมันนี้ให้ดีเลย
เสียดายมากไม่เป็นไรครับไฟหน้าว่าใหม่
ครับ
ยางไปจะได้ยางไปกับสนาม
แม่ยังไปชนะแล้ว
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาถอยครับ
เขาเดินมาก่อนพอดีครับ
อืม
เดินมาเดินมาแล้วตัวเองทำตัวเองทำไม่ได้เลย เออคือซองหน้าเขา
วันนั้นเราน่าได้นับ
ก็น่าจะรับ
เสียดายนะครับ วันนี้ทำเต็มที่แล้วอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ขอโทษเสี่ยแบงค์เสี่ยโบ๊ทครอบครัวเป็นยินดีด้วยครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับ
ตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเลยฟังมาชกวันนี้
ก็ ต้องรู้จักตัวเองเดินเดินให้สุดเลย
ก็ชกในรูปแบบไหนชนะก็ต้องอืม
แบบเดิม
วันนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญของเราเลยก็ทำเต็มที่แล้วแต่ว่า
ครับ ครับ
ชัยชนะ ยังคว้าไม่ได้ ก็
ไม่ได้ไม่นับ
เอาฝากอะไรสั้นๆเลยครับฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เราเนี่ย
ขอโทษนะครับไม่เป็นไรครับเสียดายครับ
เสียดายแต่ก็ทำดีแล้วก็สู้จนยกสุดท้ายใช่ไหม
ต่อยไม่ดีครับวันนี้
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
ไม่มีอะไรแตกหัก
ไม่มีครับอยากต่อย
มีแผลแตกหน่อยไหมครับ
นิดเดียว
เสียดายครับ
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ให้อัดฉีดเหมือนเดิมไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเสียใจ
ใจดี
เออ
ครับจังหวะนั้นมันยังไง
ก็น่าจะนับแล้วครับมันโดนไป
โดนไหม
โดน
โดนศอกซ้าย
ครับ ตัวลอยแล้ว
เอ่อ
งงเลยครับ
แต่ลุกไวมากเลยนะ
ครับ
สัญชาตญาณครับ
ไปเข้าน้ำ ครับ แล้วไปไม่มีคนชกด้วยนะ
เออเดี๋ยวหาตัวชกยาก
ไม่มันอยากมันคิดตั้งผมเวลาผมตั้งใจแล้วมากมันเป็นแบบนี้แหละผมเสียใจความรู้สึกเลย
ไฟหน้าไม่ต้องตั้งใจมากนะ
ผมก็ตั้งใจผมอยากต่อยวันนี้แล้วผมอยากทำให้ดีแล้วก็วันที่เก้าก็
จะดูดีนะครับ
ครับ
หน่อย
มันรู้สึก
ก็จะนั่งที่เก้าดูดี
ครับแล้ว วันที่เก้าก็พร้อมไหมสมมติว่า